ดินแดนแห่งสุนทรียภาพในการทำฟัน ที่ไม่ได้มีอยู่แค่ในอุดมคติเท่านั้น แต่อาจารย์หมออธิพันธ์เนรมิตให้เกิดขึ้นจริงแล้วที่นี่ค่ะ ย้อนกลับไปตั้งแต่เริ่มต้นทำไมอยู่ดีๆอาจารย์ถึงเลือกมาเป็นหมอฟันคะ
แต่ที่เลือกเป็นหมอฟันเนี่ยอันนึงเนี่ยก็อาจจะเกิดมาจากแรงบันดาลใจตอนเด็กๆก็กลัวหมอฟันมาก แล้วก็ไม่รู้ไม่อยากที่จะไปหาหมอฟันเลยเพราะทุกครั้งที่ไปเนี่ยเหมือนกับว่าจะต้องโดนทำนู่นทำนี่ที่มีการเจ็บปวดก็เลยคิดว่าอันนี้แหละน่าจะเป็นอะไรที่ถ้าเกิดเราเรียนแล้วเราได้นำความรู้มาพัฒนาให้วิชาชีพของทันตกรรมเนี่ยมันเป็นอะไรที่ไม่น่ากลัวประชาชนสามารถเข้าถึงได้แล้วก็ได้รับการดูแลรักษาที่ดีโดยที่คลายกังวลได้
แล้วมีแรงบันดาลใจอะไรบ้างคะที่ทำให้เกิดเป็น Dentopia Dentalligence Clinic
เราอยากจะให้คลินิกเนี่ยมันเป็นอะไรที่เหมือนบ้านแล้วก็เป็นอะไรที่เหมือนกับที่ทุกคนมาถึงแล้วเนี่ยรู้สึกว่ามันคลายกังวลแล้วก็อยากจะมาเพื่อที่ทำการรักษาทำฟัน
อาจารย์ได้ใส่ไอเดียอะไรลงไปสร้างความแตกต่างให้กับ Dentopia Dentalligence Clinic บ้างคะ
ไอเดียเนี่ยมันเกิดมาจากการที่เรามีความพยายามแล้วก็มีประสบการณ์ในการที่ทำคลินิกมาหลายหลายที่แล้วก็ไปเยี่ยมชมมาหลายๆที่ก็เลยคิดว่าเอ๊ะถ้าเกิดเราทำให้คลินิกเราเนี่ยมันมันมีความอบอุ่นมีความเป็นธรรมชาติมันจะทำให้คนไข้รู้สึกคลายกังวลมาก